วันนี้เรามาเยี่ยมพี่ท่านหนึ่งที่บ้านแหลมกวดอำเภอเหนือคลองนะครับ ซึ่งมีปัญหาเรื่องสุขภาพมากมายนะครับ ทนทุกข์ทรมานมาก็นานพอสมควรนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับชื่ออะไรครับผม
กวาติมะ
จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรครับ
เกี่ยวกับก้อนเนื้อเนี่ย
ก้อนเนื้อที่ไหนครับ
ที่ในท้องแบบว่า บอกว่าก้อนเนื้อนั้นมันจะเริ่มหอก ต่างช่องข้างนั้นจะเดินไม่ได้เลยเดินไปไหนไม่ได้ไปห้าม
เป็นก้อนเนื้อ ในท้อง
ค่ะ
ในท้อง จะมีลูกกี่คนครับตอนนี้
3 คน
3 คนนะครับ แล้ว ก้อนเนื้อในท้องเนี่ย ก่อนที่จะตรวจพบเนี่ยมันมีอาการยังไงมาก่อนครับ
มันรู้สึกเจ็บ
เจ็บเหมือนอย่างคนปวดท้องหิวข้าวอะไรตรงนั้น
เหมือนคนเหม็นมาวันนั้นเลย
อ๋อมันปวดแบบเหมือนอย่างคนเมนมา
ค่ะ
ปวดอยู่นานไหมครับ
ก็มันนาน
ที่มันเริ่มปวดมาเนี่ย ปวดมาอยู่นานไหม
2-3 เดือน
2-3 เดือนแล้วก็เลยถึงจะไปตรวจเช็คที่โรงพยาบาล
ไปกวดเช็คกับโรงพยาบาลกระบี่นี่ก็ เขาเช็คให้แบบว่าไม่ พบก้อนเนื้อนะเป็นก้อนเนื้อคุกระ
เมื่อเราไปที่โรงพยาบาลกระบี่เนี่ยบอกที่เราบอกว่าเราเจ็บท้องเราไปเช็คที่โรงพยาบาลกระบี่เนี่ยหมอเขาบอกว่าเราเป็นอะไรครับ
หมอยังไม่บอกแกจีนที่บอกว่าเป็นก้อนเนื้อแต่ว่าแกว่าไม่รู้ว่าเป็นก้อนเนื้ออะไรแบบนั้น
อ๋อหมอก็รู้ว่าเป็นก้อนเนื้อแต่ไม่รู้ว่าเป็นก้อนเนื้ออะไร นะฮะที่อยู่ในท้องแล้วหมอก็ทำยังไงครับ
จ้ะ หมอก็เลยส่งตัวไปโรงพยาบาลหมอ
อ๋อส่งตัวไปมอเลย
ไปกวดเลยถึงกับหมอนั่นจีให้อีโมวันนั้นเลยเนาะแรกไงไอ้วันจีให้อีโมว่าเป็นเนื้อเทียมนั่นเลย
จะพะ อ๋อ หมอที่กระบี่จะให้คีโม
จ้ะ
แล้วจะยอมให้ไหมครับ
ไม่เลยแล้วมากินข้าวตองนี่แหละแบบว่าข้าวตอง
อ๋อ
ไอ้ คนที่เห็นที่คนข้างบ้านที่ตรงนี้เลยข้างนอกนี่เขาเป็นโคโปก็
ครับ
ของเขามันจะพองซึ่งก็พอก็กินยานี่ไป
ครับ
ตามที่กลัวจังว่าอาการจะดีขึ้น
ดีขึ้น
ซึ่งอาจารย์ก็เลยซื้อมากินกัน
ตอนนี้กินไปกี่ขวดแล้วครับ
ซ้ำเลย
3 ขวด
กำตานี้ได้ค่ะ
ไปเช็คครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ
ก็ไม่ได้ไปที่ก็ว่ากินข้าวตองนี่
แล้วจะคำรู้นี่รู้ใช่ไหม
รู้เลย
อ๋อสมุนไพรดูหลังจากนั้นก็มาดื่มสมุนไพรคาวตองตอนนี้อาการมันก็ดีวันดีคืนถ้าคะแนน100เนี่ยให้กี่คะแนนดีครับถ้าคะแนนเต็ม100ของสมุนไพรคาวตองจะกินไปแล้ว3 ขวดนะร่างกายมันดีขึ้นดีขึ้นคิดว่าดีขึ้นมาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ประมาณ95เนี่ย
แค่ 95% เลยนะครับ